ปกติพวกเราก็เห็นกันมาเยอะนะครับสำหรับวิดีโอเกมบางตัว ที่ในตอนเปิดตัวเนี่ยก็เปิดตัวในชื่อหนึ่ง แต่พอตัวเกมวางจำหน่ายในต่างประเทศ ตัวเกมก็ได้เปลี่ยนชื่อไปอีกชื่อหนึ่ง ด้วยเหตุผลบางประการ ยกตัวอย่างนะครับก็คือเกมอย่าง Biohazard หรือเกมจากซีรีส์ผีชีวะที่เรารู้จักกัน ซึ่ง Biohazard เนี่ยก็เป็นชื่อที่วางจำหน่ายออกมาในโซนญี่ปุ่น แต่พอตัวเกมวางจำหน่ายออกมาในโซนยุโรปและอเมริกา ตัวเกมก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็น Resident Evil เพื่อง่ายต่อการจดเครื่องหมายการค้าและเข้าใจได้มากกว่า หรือจะเป็นเกมอย่าง Rockman ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Mega Man เพราะว่าคำว่า Mega Man นะครับอาจจะดูเหมาะสมต่อการตลาดฝั่งยุโรปและอเมริกามากกว่า มันจึงทำให้เรา G-Content นะครับจึงเกิดไอเดียว่า แล้วไม่มีเกมอื่นนอกจากนี้อีกไหม ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยทำการเปลี่ยนชื่อเกมของเขา ก่อนที่จะวางจำหน่ายในบางประเทศ ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเรา ตรงล่างคลิปนี้มีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่ท่านสามารถ donate ให้ค่าขนมกับเราโดยตรงได้ครับ ก็โอเคและเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ Bionic Commando Bionic Commando เป็นเกมแอคชั่นคลาสสิกในปี 1988 ลงให้กับเครื่อง Famicom เครื่อง Arcade หรือว่าเครื่อง Game Boy ต่างๆ โดยเราจะได้รับบทเป็นแรดหน่วยรบพิเศษที่มีแขนกลเหล็ก ซึ่งได้รับมอบหมายในการหยุดยั้งแผนการลับที่พยายามชุบชีวิตฮิตเลอร์ แต่รู้หรือไม่ครับว่าตอนที่เกมนี้วางจำหน่ายในประเทศแม่อย่างญี่ปุ่นเนี่ย ตัวเกมไม่ได้ชื่อ Bionic Commando นะครับ แต่กลับใช้ชื่อว่า Hitler Resurrection Top Secret ซึ่งชื่อมันก็เป็นคำตรงตัวจากเนื้อเรื่องภายในเกมนะครับ ก็คือแผนการลับการชุบชีวิตฮิตเลอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการเปลี่ยนชื่อเป็น Bionic Commando เนี่ยมันก็ง่ายต่อการจดจำมากกว่า และการใช้ชื่อฮิตเลอร์โต้งๆ มันก็อาจจะไม่ดีเสียเท่าไหร่นะครับในการปล่อยทั่วโลก ถึงแม้ว่าเรื่องราวในเกมจะพูดถึงก็เถอะนะ Bully Bully เป็นเกมแนว Open World จากทาง Rockstar Game วางจำหน่ายออกมาในปี 2006 บนเครื่อง PlayStation 2 และก็ Xbox 360 ซึ่งตัวเกมนะครับจะให้คุณได้รับบทบาทเป็นเด็กนักเรียนแสบในโรงเรียน ที่ต้องทำภารกิจในการแกล้งคนสารพัดตามชื่อคำว่า Bully เลยครับ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชันที่วางจำหน่ายในประเทศอเมริกาและก็ประเทศอื่นๆเนี่ยทางผู้พัฒนาก็ใช้ชื่อ Bully แบบปกติเลย เพียงแต่ว่าตัวเกมนะครับจำต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Canis Canem ในตอนที่วางจำหน่ายในโซนแถบสหราชอาณาจักร เหตุผลคำว่าแน่นอนว่าคำว่าบูลลี่เนี่ยมันเป็นศัพท์ที่ดูไม่ดี เกี่ยวกับการกลั่นแกล้ง ซึ่งมันสามารถดึงดูดความขัดแย้งได้ ทางผู้พัฒนานะครับก็เลยอาจจะโดนทางสหราชอาณาจักรเนี่ยเซ็นเซอร์ชื่อนี้ไว้ เลยจึงต้องทำการเปลี่ยนชื่อครับ แต่แน่นอนครับถึงแม้ว่าตัวเกมจะเปลี่ยนชื่อแล้ว แต่พอตัวเกมออกมาจริงๆ ก็ได้มีองค์กรต่อต้านการรังแกออกมารณรงค์ต่อต้านการวางจำหน่ายเกมนี้อยู่ดี Contra หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเกมแนว Arcade Shooting ในสมัยก่อนอย่าง Contra ที่เกมเมอร์ทั่วโลกนะครับเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่รู้หรือไม่ครับว่าจริงๆ แล้วเกม Contra นะครับได้เคยถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเกม Greaser และเกม Probotector มาก่อน ในระหว่างการวางจำหน่ายเกมนี้ในแถบยุโรปและแถบโอเชียเนีย เหตุเพราะว่าคำว่า Contra นะครับชื่อมันดันไปเหมือนกองกำลังต่อต้านรัฐบาลของประเทศอิหร่าน อย่าง Iran Contra Affair มันเลยทำให้ทางชื่อ Contra เนี่ยอาจจะดูไม่ดีครับ รวมถึงเกมเวอร์ชันที่ชื่อว่า Probotector เนี่ยมันก็เป็นเกม Contra เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันเป็นเกม Contra ที่รูปลักษณ์ของตัวละครเนี่ยมันจะเป็นหุ่นยนต์ทั้งหมด ซึ่งมันก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยดูเหนือล้ำ ไม่สมจริงมากเกินไป ไม่ดูเป็นการคนฆ่ากันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย Elebit Elebit เป็นเกมใน Action Arcade First Person Shooter โดยตัวเกมนะครับจะให้เราต้องไล่จับเหล่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก นามว่า Elebit ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าของโลก ซึ่งเราก็จะต้องจับตัว Elebit เหล่านี้นะครับเพื่อกู้คืนพลังงานไฟฟ้ากลับมา ซึ่งตัวเกมนะครับวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นในปี 2006 บนเครื่อง Wii ครับ แต่พอตอนที่เกมวางจำหน่ายในแถบโซนยุโรปและโอเชียเนียเนี่ยตัวเกมได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น LEDs เป็นชื่อตามที่ผมขึ้นโชว์ไปข้างหน้านะครับ ซึ่งเหตุผลในการเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็อาจจะไม่แน่ชัดนะครับ แต่คนสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นการเล่นคำกับคำว่า LED ซึ่งเป็นชื่อเรียกของหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ย และก็อาจจะหลีกเลี่ยงคำหยาบอย่างคำว่า bitch สงสัยกลัวคนจะเรียกว่า Elebitch ทางผู้พัฒนาก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อครับ Metal Gear Ghost Babel Metal Gear Ghost Babel เป็นเกมจากซีรีส์ลอบเลียนชื่อดัง Metal Gear ที่ลงให้กับทาง Game Boy Color ในปี 1998 โดยตัวเกมเป็นภาค spin-off ที่มีเนื้อเรื่องเสริมจากภาคหลัก ซึ่งไม่ได้ทำหน้าที่เป็นภาคต่อแต่อย่างใด ซึ่งเกมการเล่นก็เหมือนกับเกม Metal Gear ในฉบับ Famicom นั่นเอง แต่พอหลังจากที่ตัวเกมมาจำหน่ายออกนอกประเทศญี่ปุ่น ตัวเกมนะครับก็ถูกเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็นเกม Metal Gear Solid เป็นชื่อเดียวกับเกม Metal Gear Solid เวอร์ชัน Play 1 ที่เป็นเกม 3D เต็มตัว ซึ่งในสมัยนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทางเกมในเวอร์ชันเครื่องเกมพกพา กับเกมเครื่องเกมหลักเนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่อเดียวกัน แต่ gameplay และงานด้านภาพเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลทางด้านการตลาดนั่นเอง Mortal Kombat Deception Mortal Kombat Deception เป็นเกมแนว Fighting ภาคที่ 6 จากซีรีส์ Mortal Kombat ที่วางจำหน่ายในปี 2004 บนเครื่อง PS2 Xbox และก็ GameCube ซึ่งในภาคนี้ตัวเกมมีตัวละครที่เล่นมากถึง 26 ตัว และกว่า 9 ตัวนะครับเป็นตัวละครใหม่ รวมถึงตัวเกมยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างระบบปริศนา และระบบเกมหมากรุกด้วย แต่ในตอนที่ตัวเกมวางจำหน่ายในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตัวเกมได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Mortal Kombat Mystification โดยทางผู้พัฒนานะครับได้ให้เหตุผลว่าคำว่า Deception ต่อท้าย ในภาษาฝรั่งเศสมันไม่ได้แปลว่าการหลอกลวงเหมือนในภาษาอังกฤษ แต่มันจะแปลเป็นคำว่า disappointment หรือว่าความผิดหวังแทน ทางผู้พัฒนานะครับเลยทำการเปลี่ยนชื่อเกมซะเลย Pac-Man หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักเกมอย่าง Pac-Man ที่เราจะได้บังคับเจ้าปากทรงกลมในการกินจุดต่างๆ ตามแผนที่ แต่รู้หรือไม่ครับว่าในเวอร์ชันดั้งเดิมของเกมนี้ประเทศญี่ปุ่นตัวเกมไม่ได้ชื่อ Pac-Man นะครับ แต่ตัวเกมถูกตั้งชื่อว่า Pac-Man ที่แปลมาจากคำว่าปากุปากุ ซึ่งเป็นคำเลียนเสียงการปิดปากอ้าปากของญี่ปุ่นนั่นเอง แต่พอตัวเกมมาจำหน่ายในประเทศอเมริกา ทางผู้พัฒนานะครับก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Pac-Man เพราะไม่อยากให้คนเอาชื่อคำว่า Pac-Man ไปพูดเป็นคำหยาบ กลัวจะล้อเลียนเสียงจากคำว่า Pac-Man เป็นคำว่า Fuckman อะไรอย่างเงี้ย Teenage Mutant Ninja Turtle Teenage Mutant Ninja Turtle คือเกมจากการ์ตูนเรื่องเต่านินจาที่เรารู้จักกัน ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็ผลิตออกมาให้เราได้เล่นกันมากมายหลายเวอร์ชัน แต่รู้หรือไม่ครับว่าก่อนที่ตัวเกมนี้จะวางจำหน่ายในประเทศโซนยุโรป ตัวเกมหรือว่ารายการทีวีเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนชื่อก่อนให้กลายเป็น Teenage Mutant Hero Turtle ซึ่งเปลี่ยนคำว่านินจาเป็นคำว่าฮีโร่ เหตุผลเพราะว่าการเซ็นเซอร์ของบางประเทศในยุโรปนะครับวัฒนธรรมนินจาเป็นเรื่องต้องห้าม ซึ่งในการ์ตูนเนี่ยโดนหนักกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าอาวุธคู่กระบองของเต่านินจาสีส้มอย่างไมเคิลแองเจโลเนี่ยก็โดนตัดออกให้กลายเป็น grappling hook ด้วย V-Rally V-Rally เป็นเกมแข่งรถของทาง PlayStation ที่พัฒนาโดยสตูดิโอฝรั่งเศสอย่าง Eden Studio ซึ่งตัวเกมได้คำวิจารณ์ที่ค่อนข้างดีเลยครับ เพียงแต่ว่าตอนแรกนะครับทาง Sony เจ้าของ PlayStation ให้ทาง EA นะครับเป็นคนจัดจำหน่าย ซึ่งทาง EA ตอนนั้นนะครับก็มีเกมซีรีส์แข่งรถชื่อดังของตัวเองอยู่อย่าง Need for Speed ทำให้ทาง EA นะครับได้ทำการวางแผนการตลาดทำการเปลี่ยนชื่อ V-Rally ให้กลายเป็นเกม Need for Speed V-Rally บังคับให้เกมนี้กลายเป็นซีรีส์ Need for Speed เสียเลย ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับจะไม่เกี่ยวข้องกับ Need for Speed ใดๆก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายนะครับทางตัวเกมนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อไปตามเดิม และเอาคำว่า Need for Speed ออกไปในที่สุด XCOM XCOM เป็นเกมแนววางแผนผลัดกันเดิน ที่เราจะได้บังคับหน่วยต่อต้านที่ต้องต่อสู้กับเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่จะครองโลก โดยตัวเกมวางจำหน่ายภาคแรกออกมาในปี 1994 ครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่าตอนแรกเนี่ยตัวเกมไม่ได้ชื่อ XCOM นะครับ แต่ทางผู้พัฒนาเนี่ยตั้งชื่อว่า UFO Enemy Unknown เหตุเพราะว่าเกม XCOM นะครับจุดเริ่มต้น มันเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ของฝั่งประเทศอังกฤษอย่าง UFO ซึ่งเหล่าผู้พัฒนานะครับก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้กันหมด แต่ภายหลังที่ตัวเกมต้องวางจำหน่ายในประเทศอเมริกา ผู้พัฒนานะครับก็ได้เลือกเปลี่ยนชื่อเกมให้กลายเป็นเกม XCOM UFO Defense ซึ่งคำว่า XCOM นะครับมันก็ย่อมาจากคำว่า Extraterrestrial Combat หรือชื่อกองกำลังป้องกันตัวสิ่งนอกโลกของเกมนี้นั่นเอง ซึ่งชื่อ XCOM เนี่ยก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันครับ ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กับ Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และวันนี้ก็ผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ